สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราในช่องมันของเวสไซ Channel นะคะ
ก่อนอื่นพวกเราขอแนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิตติวันเขียวเสริฐชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลิการเพชรคง ชื่อเล่นชื่อน้ำเมยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกาลโฮชื่อเล่นชื่อแพรวาค่ะ
พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นป
พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้น
.ห้า
โรงเรียนบ้านของห้วยทรายค่ะ
บ้านของไว้ทรายค่ะ
วันนี้พวกเราจะขอว้าพาทุกคนมาเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชุมชนบ้านคลองห้วยทรายค่ะ
แต่จะเป็นที่ไหนนั้นขอให้ทุกคนตามพวกเรามานะคะถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
พวกเราขอพาทุกคนมาที่วัดคลองห้วยทรายสอง ซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่ของชุมชนบ้านคลองห้วยทรายของพวกเราค่ะ
วัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อศิลา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านทุกคนเคารพนับถือค่ะ
พวกเราขอเล่าประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อศิลานะคะ
เชิญตามไปรับชมข้างในได้เลยค่ะ
ไปกันเลย
หลวงพ่อศิลา เป็นพระพุทธรูปนาคปรก ปางสมาธิ สกัดจากหินทรายสีเทา มีลวดลายศิลปะแบบลพบุรี ถูกค้นพบจากการขุดจากก่อสร้างวัดคลองห้วยทรายสอง โดยขุดพบหลวงพ่อศิลาเพียงเศียรจนถึงลำตัว
ทางผู้นำชุมชนและชาวบ้านจึงร่วมกันสร้างองค์พระพุทธรูปครอบองค์จริงไว้ภายใน เพื่อให้พระพุทธรูปมีความสมบูรณ์ โดยสอบถามจากผู้ใหญ่บ้านหมู่หก ผู้ใหญ่ปาริชาติ อ่อนละม่อม ได้ให้ข้อมูลว่า ชาวบ้านมีความเชื่อว่าพื้นที่วัดคลองห้วยทราย สอง แห่งนี้ ไปจนถึงริมฝั่งแม่น้ำปิง
ในสมัยโบราณน่าจะเป็นเมืองท่าเรือเก่า เพราะเห็นได้จากซากปรักหักพังของเศษเครื่องปั้นดินเผาใต้พื้นดิน และอีกทั้งชาวบ้านยังดำน้ำพบพระเครื่องเก่าจำนวนมาก จึงทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ โดยมีความเชื่อมโยงกับรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่มีนักรบทหารเอกผู้หนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านคลองห้วยทราย
และความเชื่อนี้มีเชื่อมโยงกับชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านคลองเชียงทอง หมู่ สอง ตำบลประดาง อำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก ที่ค้นพบเรือโบราณขนาดใหญ่จำนวนสองลำ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเรือโบราณอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ถูกค้นพบใกล้กับบริเวณที่ชาวบ้านมีความเชื่อว่าบริเวณคลองเชียงทองมีคลองที่ใช้เป็นเส้นทางเดินทัพเก่า
และยังเป็นคลองที่ใช้เป็นเส้นทางเดินเรือขนส่งสินค้าโบราณและเรือรบในอดีต ก่อนที่จะไปทะลุออกแม่น้ำปิง
และที่วัดห้วยทรายสองแห่งนี้ พี่อ้ำอภิชาติ ชุมนนท์ นักแสดงนำชื่อดังที่ได้แสดงเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในละครเรื่องหนึ่งดาวฟ้าเดียว ยังเคยได้มาเยี่ยมชมเคารพสักการะไหว้พระหลวงพ่อศิลาที่วัดแห่งนี้อีกด้วยนะคะ
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ พวกเราจึงขอเชิญชวนทุกคนมาเยี่ยมชมเคารพสักการะไหว้พระหลวงพ่อศิลา และร่วมทำบุญเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลที่วัดห้วยทรายสอง ขอเชิญทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ และนี่เป็นประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อศิลา และแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของชุมชนของพวกเรานะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับสาระเรื่องราวดีๆ ที่ช่องบ้านของห้วยทราย Channel นะคะ สวัสดีค่ะ